สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอเล่คลิปนี้แอดมินก็จะพาทุกคนมาอัปเดตข่าวสารของทัพนักตบลูกยางสาวไทยของเรากันครับแน่นอนว่าตอนนี้สาวๆแต่ละคนก็กำลังดุเดือดเลยครับสำหรับการซ้อมเพื่อเตรียมตัวไป VNL ในครั้งนี้อีกไม่กี่วันข้างหน้านี้แล้วซึ่งสาวไทยจะมีลงสนามในวันที่ 16 ในเดือนหน้านี้ที่จะถึงนี้ครับซึ่งล่าสุดก็มาอัปเดตข่าวสารของเพียวอัจฉราพรคงยศกันครับก่อนหน้านี้แฟนๆหลายๆคนก็คงจะเป็นห่วงเพียวครับแล้วก็ถามหาเพียวกันสนั่นเลยเพราะว่าเพียวติดเชื้อตามที่สมาคมบอกครับและล่าสุดวันนี้เพียวได้กลับมาซ้อมในแคมป์ทีมชาติแล้วครับวันนี้เป็นวันเกิดของรุ่นน้องเพียวก็ได้มีการลงสตอรี่ในแคมป์ทีมชาติที่อยู่ในแคมป์ทีมชาติแล้วก็อวยพรวันเกิดน้องด้วยครับน่ารักมากๆเลยนี่แหละครับถือว่าเป็นข่าวสารที่แฟนๆหลายๆคนคงจะหายห่วงครับสำหรับอัจฉราพรคงยศเธอกลับมาเข้าแคมป์ทีมชาติเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเอาเป็นว่ามารอเชียร์สาวไทยของเราทุกคนไปด้วยกันครับขอให้ทุกคนฟอร์มปังๆยังคงมีลุ้นครับถึงแม้ว่าเปอร์เซ็นต์จะน้อยแต่ก็ยังมีลุ้นกับการไปโอลิมปิกของทีมชาติไทยของเราหาก VNL เราสามารถชนะทีมใหญ่ๆหรือว่าเก็บคะแนนให้ได้มากที่สุดจนเพียงพอก็ยังมีโอกาสครับสู้ๆนะครับสาวไทยของเรารอเชียร์ครับ